ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำโจทย์ O-NET ของม.3 ในปี 2559 กันค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะก็จะเป็นโจทย์ในข้อที่ 13 นะคะ เกี่ยวข้องกับรูปสามเหลี่ยมค่ะ โจทย์บอกว่าถ้าเกิดว่า ABC นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มีด้าน BC นะคะ เป็นฐานก็คือด้านนี้นะคะ เป็นฐาน มีด้าน AD นะคะ แบ่งครึ่งมุม BAC นะคะ ด้าน AC นะคะ แบ่งครึ่งมุม BAC ก็คือแบ่งครึ่งมุมนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามุม BDC นะคะ มุม BDC เท่ากับ 120 องศาแล้ว ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องนะคะ แปลว่าในข้อนี้นะคะ เราจะต้องทำไล่ไปทีละข้อนะคะ เพื่อเช็คความถูกต้องของแต่ละข้อค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำโจทย์กันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาแสดงวิธีทำกันนะคะ โจทย์บอกว่าสามเหลี่ยมอะไรคะ สามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมคะ มีด้าน BC นะคะ เป็นฐานคุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือมีด้านที่เท่ากัน2ด้าน แล้วโจทย์เขาบอกว่าด้าน BC นะคะ เป็นฐานแล้ว แปลว่าด้านที่เหลือ2ด้านนะคะ ก็จะเป็นด้าน AB กับด้าน AC ดังนั้น2ด้านนี้ที่เหลืออยู่แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเท่ากันนั่นเองดังนั้น จะได้ว่าอะไรคะ ด้าน AB จะมีความยาวเท่ากับด้าน AC นั่นเองตรงกับช้อยข้อไหนคะ ตรงกับช้อยข้อที่1แปลว่าข้อที่1ยังไงคะ ถูกต้อง เอามาดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรเราอีก เขาบอกว่าในด้าน AD นะคะ แบ่งครึ่งมุม BAC อยู่ด้าน AD แบ่งครึ่งมุม BAC อยู่เนาะ ด้าน AD ก็คือด้านนี้ แบ่งครึ่งมุม BAC อยู่ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ แบ่งครึ่งแปลว่าทั้งสองด้านทั้งสองมุมนี้ค่ะ จะต้องมีขนาดที่เท่ากันนะคะเพราะเขาบอกแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งก็ต้องแบ่งให้มีขนาดที่เท่ากันนะคะ แปลว่ามุม BAD นะคะ ก็จะมีขนาดที่เท่ากับมุม CAD นั่นเองดังนั้น มุม BAD นะคะ จะเท่ากับมุม CAD ถ้าน้องๆพิจารณาเป็นสามเหลี่ยม2รูปนะคะ ก็จะได้สามเหลี่ยม BAD กับสามเหลี่ยม CAD เห็นไหมน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีด้านร่วมกัน1ด้านก็คือด้านอะไรคะ ด้าน AD นั่นเอง ดังนั้นนะคะ เราก็สามารถเขียนได้นะคะว่า นั่นคือสามเหลี่ยม ABD นะคะ และสามเหลี่ยมอะไรคะ และสามเหลี่ยม CAD จะมีด้าน AD ร่วมกัน AD ก็เท่ากัน เพราะว่าเป็นด้านร่วมกันเลย น้องๆเห็นไหมคะว่าสามเหลี่ยมสองรูปเนี้ยเห็นไหมด้านเท่ากันแล้ว1คู่ มุมเท่ากันอีก1คู่ และตรงนี้ก็เท่ากันอีก เป็นมีด้านเท่ากัน2คู่และ ดังนั้นนะคะ เนื่องจากว่าสามเหลี่ยม ADB นะคะ ABD นะคะ และสามเหลี่ยม ACD นะคะ มีด้านเท่ากัน2คู่ และมีมุม เท่ากัน1คู่ ดังนั้นนะคะ สามเหลี่ยม ทั้งสองรูปนะคะ จะเท่ากันทุกประการ แบบด้านมุม ด้านนั่นเองค่ะ สามเหลี่ยม ABD ตอนนี้เราสรุปได้แล้วนะคะว่าสามเหลี่ยม ABD นะคะ มีความเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ACD ดังนั้นนะคะในด้านนี้นะคะที่มันอยู่ในช้อยข้อที่2ที่เขาบอกว่า BD นะคะจะเท่ากับ CD แน่นอนค่ะเพราะว่าตรงตามคุณสมบัติที่เขาบอกว่าเท่ากันทุกประการใช่ไหมคะแปลว่าด้านนี้ด้านทั้งสองด้านนี้ก็จะต้องมีขนาดที่เท่ากันแน่นอนนะคะ จะได้ BD เท่ากับ CD แน่นอนนั่นเองค่ะ ตรงตามช้อยข้อที่2แปลว่าช้อยข้อที่2ก็ถูก ต่อไปเรามาดูช้อยในข้อที่3เขาบอกว่ามุม DBC นะคะ มุม DBC ก็คือมุมนี้ กับมุม DCB ก็คือมุมนี้ใช่ไหมคะ เท่ากับ30องศาจริงหรือเปล่า ในข้อนี้นะคะเรามาดูในรูปของสามเหลี่ยม BDC กันใช่ไหมคะมาดูสามเหลี่ยม BDC กันนะคะ สามเหลี่ยม BDC ตอนนี้เรารู้1มุมแล้วก็คือมุม BDC นะคะ ก็คือมุมนี้ที่มีขนาดเท่ากับ120องศา120องศา น้องๆจำได้ไหมคะว่าสามเหลี่ยม BDC นะคะ มีฐานก็คือฐาน BC เนาะฐาน BC แปลว่าสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะเขาบอกว่าเมื่อกี้เราพิสูจน์มาได้แล้วว่าในด้าน BD นะคะกับด้าน BD กับด้าน CD นะคะมีขนาดที่เท่ากันนะคะแปลว่าสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมคะสามเหลี่ยม BDC ภายในก็คือ180องศา ตอนนี้เราได้มาแล้ว1มุมก็คือ120องศา ถ้า BDC นะคะ เท่ากับ 120 องศา แปลว่าอีก 2 มุมนะคะ คือมุมนี้กับมุมนี้ไม่ใช่ ก็คือมุมนี้กับมุมนี้นะคะ จะต้องมีขนาดที่เท่ากัน เพราะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ด้านเท่ากัน 2 ด้าน มุมก็ต้องเท่ากัน 2 มุม แปลว่า 2 มุมนี้จะต้องมีขนาดเท่ากัน เราได้แล้ว 120 องศา ขาดอีกเท่าไหร่คะ ขาดอีก 60 องศา ถูกไหม 60 องศา 120 บวก 60 ก็จะได้เท่ากับ 180 60 หาร 2 2 ก็จะได้ 30 เนาะ 60 หารด้วย 2 เพื่อที่จะมาแบ่งตรงนี้ 60 หารด้วย 2 ก็ได้ 30 แปลว่ามุม DBC นะคะ กับมุม DCB จะมีขนาดเท่ากับ 30 องศา จริงตามที่เขาให้มาเลย ก็คือมุม DBC มีขนาดเท่ากับ 30 องศาถูก มุมอะไรต่อ DCB นะคะ ก็มีขนาด 30 องศา ถูก ทั้ง 3 มุมเมื่อรวมกันแล้วได้เท่า 180 องศา ตรงตามนิยามของรูปสามเหลี่ยมที่มุมภายในต้องเท่ากับ 180 องศานั่นเอง เรามาดูข้อ 4 กันว่าผิดยังไงนะคะมุม ADB ก่อน มุม ADB ก็คือมุมนี้ กับมุม ADC ก็คือมุมนี้ เขาบอกว่า 2 มุมนี้จะต้องมีขนาด 110 องศา เราถ้าเกิดว่ามุมตรงนี้นะคะ มุมภายในที่รวมกันตรงนี้ ที่เป็นจุดศูนย์กลางตรงนี้นะคะ รวมกันจะต้องได้เท่ากับ 360 องศาตรงนี้ 360 องศา มุมจุดศูนย์กลางวงกลมต้องมีผลรวมมุมเท่ากับ 360 องศา เรารู้ 1 มุมแล้วก็คือมุม 120 องศา และที่เขาให้มาก็คือ 110 องศา เดี๋ยวเราจะลองนำมาบวกกัน ก็ได้เท่ากับ 220 220 บวกกับมุมที่เขาให้มาในโจทย์ก็คือ 120 120 บวกกับ 220 ที่เราบวกกันเมื่อกี้ก็คือได้เท่ากับ 340 ซึ่งไม่ตรงกับมุมรอบจุดศูนย์กลางของรูปวงกลมนะคะ ก็คือมุมตรงนี้ มันไม่ตรงกับ 360 องศา มันยังขาดอีก 20 แล้วว่าในข้อนี้ก็เลยผิดนั่นเอง แล้วในช้อยข้อนี้นะคะ เราจะตอบข้อ 4 ค่ะ